กราบสวัสดี ท่านผู้ชม YouTube ช่อง มหาสงบ ดี ซี USA พากินพาเที่ยวพาทำ ในวาระ วิถี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ผมอยู่ที่เมืองซิลเวอร์สปริง รัฐเมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ขอส่งกำลังแรงใจขอพรอันประเสริฐ อำนวยอวยพรปกปักรักษาคุ้มครองอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อพุทธมงคลวิมลดีซี วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี หลวงพ่อดำองค์ศักดิ์สิทธิ์ วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี พระเดชพระคุณพระราชมงคลรังสีหลวงตาชี บารมีธรรมวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี พระคุณเจ้าคณะพระธรรมทูต วัดไทยดีซี จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ส่งกำลังแรงใจให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ก้าวข้าม ผ่านพ้นไวรัสโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีด้วยกันจงทุกท่านทุกๆคน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ชัยยะชัยยะอิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชา พระอาทิตย์สเทวาขอเชิญพระอาทิตย์ท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุข้าพระ หกปีเที่ยงคืนราตรีเวียนรอบในราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชาพระจันทร์สเทวาขอเชิญพระจันทร์จงเสด็จลงมารักษาอายุสิบห้าปีเที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศี ต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษจิโตสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชาพระอังคารสเทวาขอเชิญพระอังคาร ท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุแปดปีเที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวใน ต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชาพระพุทธสเทวาขอเชิญพระพุทธท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุสิบเจ็ดปีเที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวใน ต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโทสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชาพระพฤหัสสเทวาขอเชิญพระพฤหัสท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุ สิบเก้าปีเที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศีต้องรักต้องจันทร์ต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโทสาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชาพระศุกร์สเทวาขอเชิญพระศุกร์ท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศี ต้องรักต้องจำต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวในต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโตสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชา พระเสาสเทวาขอเชิญพระเสาท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุสิบปีเที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศีต้องรักต้องจำต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวใน ต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโตสาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอรับขอส่งบูชาพระราหูสเทวาขอเชิญพระราหูจงเสด็จลงมารักษาอายุสิบสองปี เที่ยงคืนในราตรีเวียนรอบในราศีต้องรักต้องจำต้องประเคาะตัวนอกต้องประเคาะตัวใน ต้องประเคาะตัวใดๆขอให้พ้นโทษติโตสาวิญญาณสัมปันโนสาธุสาธุสาธุสทาโสถีพระ